สวัสดีครับ วันนี้พบกับมอส TNS นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมนะครับ สายคลีนนะครับอวบๆนะครับ คันนี้จากเดิมทีนะครับ เป็นรถตัว S นะครับ ได้ทำการแปลงโป่งนะครับ หน้าหลังนะครับ เป็นตัวสูงนะครับ เปลี่ยนสีจากสีขาวเดิมนะครับ เป็นสีขาวมุกนะครับ สีระบบ 2K แห้งช้าเต็มระบบนะครับผม แลกเกอร์จะใช้เป็นนกแก้วแท้นะครับ ไฟท้ายนะครับจะเปลี่ยนเป็นไฟยูโรโฟนะครับ อันนี้ก็คือแท้เบิกใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับ ชุดมุมไฟท้ายนะครับ กับโป่งนะครับ จะแนบชิดสนิทกันนะครับ ไม่ห่างเกินแล้วก็ไม่ชิดเกินไปนะครับ เม็ดอาร์คของโป่งก็จะเป็นเม็ดอาร์คเดิมศูนย์ทุกจุดเลยนะครับ สีด้านในกระบะก็จะพ่นรายละเอียดก็จะประมาณนี้เลยครับ ชุดมือเปิดด้านหลังโครเมียมก็จะเบิกใหม่นะครับผม ความมันความเงาของสีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สีของเรานะครับ สูตรนี้ก็จะไม่เหลืองนะครับ เป็นขาวมุกสูตรไม่เหลืองนะ ชุดมือเปิดโครเมียมก็จะเบิกแท้ใหม่หมดเลยนะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับที่ไว้วางใจนะครับ ให้เราดูแลรถของท่านนะครับ ชุดหน้านะครับคันนี้นะครับ แปลงจากยูโรโฟนะครับ เป็นตัว 2018 นะครับ ชุดหน้าเบิกใหม่แท้ทั้งระบบนะครับ ยังไงก็ขอบคุณลูกค้านะครับ สวัสดีครับ